เราบอกทีมงานเก้าหัว
วันที่สองครับ วันที่สอง แห่งการถอนหญ้าแตงโม <laughs>
ไม่มีคำสวัสดี
เจ็บหลังเจ็บแอวหมดพี่น้องเอ้ย
แนะนำตัวแบน
เออ
กว่าเขาดำนา
เออ สารคามรายงานตัว
พูดอะไรพอย่างวะ
หนุ่มขอนแก่นหนองสองห้อง
เทบ่เจ้าว่า
เท่แล้ว
เทบ่เจ้าว่า
เท่แล้ว แจ๋ว บ่าวนคร
เดี๋ยวครับทีมงาน เดียวครับ เดี๋ยวกันกับเมื่อวานนี้
อันนี้บ่าวนาดานกุดฮู้นี่ ไทสวน ส่วนข้าน้อยบ่มีสังกัด <laughs> ทีมงานรวยหลายครับ วันที่สองของการถอนหญ้าแตงโม คักกว่าดำนาอีก เอาร่องเจ้าของก็ยอมรับสภาพเถาะ <laughs>
ย้อนเข้ามา
<laughs> รวยหลายคักขอนแก่นหนองสองห้อง หนองสองห้องรวยหลาย <laughs> เอา
จบไม่อู้ก็อยู่ไม่ได้นะ
เบิ่งต้นหญ้าโลดพี่น้อง หญ้าก็โพดโพบักโมบักแตง หญ้าคักหญ้าแหน่
ลกให้มันน่ะ <laughs> บ่ยางเลยอ่ะ
<coughs> อิหยังนี่เลแบนอิหยังนี่ คือบ่เอาออกนี่ จ่งไว้หยังนี่ ถอนหญ้าครับ ตัวอย่างจากผู้ช่วยครู
โอ้โห
สาธิตโดยหนุ่มหนองสองห้อง ผู้บ่าวเด้ครับนี่
ย่างสิ
ยังโสดครับ ยังโสด ติดต่อได้ครับ
โสดทำเหลี่ยมม่องๆมาเหรอ
โสดทำเหลี่ยมม่องๆ
เออ
อุ้ย
<laughs>
เดี๋ยวกัน
โสดจนว่าหำเหลี่ยม
ต่อมาดอก ดึงดูดความสนใจ จาก YouTube
แต่
แต่เขาลงอันนั่นเด้บ่ อยากได้ผัวอีหยังเขาก็ยังโพสต์เห็นบ่คือผู้หญิง
นั่นเลย
ยังพออยู่พอกินอยากกันได้ผัวไปอยู่นำ
ซิวอยากได้ผัวติ
มันก็อยากกัน มีผัวคือกันผู้หญิงก็
ซิวอยากได้ผัวติ
หาคนดูแลอีหยังสินะ
ข่อยว่าข่อยเมียวะ นั่งนั่ง นั่งก่อน
บอกแล้ว
นี่นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้า
เฝ้าก็เฝ้าเราเด้อมือเนี่ยปวดไปเบิดว่ะ
ขณะนี้เวลา 6:30 น.บรรยากาศยามมื้อเช้าของอิสราเอลครับ
นอนแต่เว้นหมดเลยเนี่ย หมอนท้อง เดี๋ยว ขึ้น
ลมวีวีแหน่จักหน่อย
เอาลงเฟซบ่เนี่ย
ก็หลายแต่เมื่อวานเนี่ย
ลงกลุ่มดิ
สองตัว นั่นเห็นบ่ ไปใช้ตัวที่
ทางนั้นหาแมงแคงไปตำแจ่วทางนั้น
แมงแข้ง
เก็บแมงแคง
ครับแมงแข้ง
แมงแคงน้อยไปตำแจ่วว่าซั้น
อิสราเอล มันแมงแข้งบ้านเฮาเนี่ยตัวสีดำเนี่ย หอมคือกันนั่นล่ะ
หนักใจดีวะ เปล่าดีวะเอา เปล่าเดี๋ยว